แต่มันก็จะมีอาหารอีกกลุ่มหนึ่งที่คุณผู้ชายควรจะหลีกเลี่ยงถ้าไม่อยากเกิดภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศค่ะหนึ่งก็คืออาหารที่มีไขมันทรานส์สูง เช่น พวกอาหารอบต่างๆ พิซซ่า เบเกอรี่ อาหารกรุบกรอบ และอาหารที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำ เช่นปาท่องโก๋ กล้วยทอด ไก่ทอด อาหารทอดๆต่างๆ ที่ใช้น้ำมันซ้ำๆมาทอดนะคะ เนื่องจากไขมันทรานนะคะ จะส่งผลกระทบต่อหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดอุดตัน ทำให้เลือดไหลเวียนได้ไม่สะดวก เลือดก็จะไปเลี้ยงบริเวณน้องชายได้ไม่ดีนะคะ การแข็งตัวก็จะเกิดขึ้นได้ยาก ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ สองก็คือกลุ่มที่เป็นเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูง รวมไปถึงไขมันที่ได้จากสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นพวกสันในหมู เนื้อสันนอกวัว เบคอน สามชั้น หนังไก่ หนังเป็ด น้ำมันหมู แคบหมู กากหมูเจียว เพราะไขมันต่างๆเหล่านี้จะทำให้หลอดเลือดแข็งอุดตันเลือดไหลเวียนได้ไม่สะดวกค่ะ และกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์และเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล แอลกอฮอล์จะส่งผลกระทบต่อการสร้างฮอร์โมนเพศชาย ส่วนเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมนะคะ ก็จะทำให้คุณเกิดภาวะอ้วน เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน และนอกจากอาหารแล้วนะคะ ก็ยังมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่คุณผู้ชายควรจะเลี่ยงที่ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เช่น สูบบุหรี่จัด นอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือมีความเครียดสะสมค่ะ ส่งผลกระทบต่อสมรรถภาพทางเพศ โดยเฉพาะบุหรี่นะคะ เวลาคุณสูบบุหรี่เนี่ย มันจะทำให้หลอดเลือดคุณตีบ ทุกครั้งที่คุณสูบบุหรี่หลอดเลือดของคุณมันจะตีบแคบลงค่ะ ยิ่งถ้าหากว่าใครสูบบุหรี่เป็นประจำนะคะ หลอดเลือดของคุณมันก็จะตีบ เลือดไหลเวียนได้ไม่สะดวกค่ะ และนอกจากอาหารที่ดีต่อสมรรถภาพทางเพศแล้วนะคะ เสริมให้อีกนิดนึงนั่นก็คือเรื่องการออกกำลังกายค่ะ เพราะการออกกำลังกายหนึ่งเลยได้แน่ๆ คือสุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรง ควบคุมน้ำหนัก ทำให้หลอดเลือดแข็งแรง เลือดไหลเวียนได้สะดวก นอกจากนี้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าคุณนะคะออกกำลังกายจนมีกล้ามเนื้อ มีซิกแพค มีกล้ามเนื้อมากนะคะ มีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ มันจะช่วยในการหลั่งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายได้ดีมากขึ้นค่ะ เพราะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ สร้างจากกล้ามเนื้อค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชายคนไหนนะคะ อยากจะมีฮอร์โมนเพศชายสูงๆ ฟิตปึงปัง อย่าขาดการออกกำลังกายเด็ดขาดเลยค่ะ ยิ่งคุณออกกำลังกายจนมีซิกแพค มีกล้ามเนื้อนะคะ ฮอร์โมนเพศชายของคุณจะยิ่งหลั่งดีมากขึ้นค่ะ สมรรถภาพทางเพศก็ดี แถมยังเซ็กซี่อีกด้วยนะคะ